เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราปั่นไปการไปกันเลยดีกว่านะตอนนี้เจ็ดโมงเจ็ดนาที เอา ของเราเก็บก่อน ไปดูใกล้ๆท้องทะเลกันสิเห็นไหมตอนเช้าเนี่ยน้ำมันขึ้นสูงสุดในรอบเช้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้ดูกราฟนะ สามจุดสาม เมตรตอนตีสี่ตีห้าเนี่ยเดี๋ยววันนี้กี่ curve สอง curve เห็นไหมขึ้นสองรอบนิดๆค่อยๆลงมาตอนช่วงบ่ายแล้วก็จะขึ้นอีกทีหนึ่ง วิถีชีวิตในยามเช้า ทุกเช้า มันแอบจะมากระแสเรา หาดนะครับหาดบางแสนนะครับผมเห็นไหมวันนี้เช้านี้น้ำใสนะเมื่อวานคนมาเยอะแยะไม่ใสโชว์เขา มาใสโชว์ตอนเขากลับไปแล้ว เออไม่ไหว เดี๋ยวเรา กลับเดี๋ยวไปปั่นจักรยานไปหาดวอนนะครับผม วันนี้เรามาธีมเดียวกันกับจักรยานเรานะ เหลือง ประเทืองปัญญา นึกว่ามุกเมโล เออจะพามาดูหอยตัวนี้ดูน่ากลัวมาก ดูสิตัวอะไร หอยอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนอ่ะดูดิ มันจะเกาะมากับไม้หรือ โอ้ มันคืออะไรอ่ะ ดูดิพยายามจะ แลบลิ้นไม่ใช่แลบลิ้นมันเป็นตัวอยู่ในนั้นเหรอ เห็นนะ เขากินกาแฟแล้วก่อน บางแสนแสนสุขบางแสนแสนสุขสามมุกลือนาม ข้าวหลามหนองมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหลนะครับผมแล้วก็ วันนี้ เรายังไม่ไหลนะวันไหลบางแสนมีสิบหก สิบเจ็ดเมษายนนี้นะครับผม วันนี้เราจะปั่นจักรยานไปที่หาดบางแสนนะครับหาดบางแสนล่างเนี่ยหาดบางแสนล่างกรมโยธาธิการและผังเมืองกระทรวงมหาดไทยนะครับผมเขาปรับปรุง สัญญาเนี่ยเก้าสิบแปดล้านสองแสนสามหมื่นหกพันบาทผมตีไปร้อยล้านเลยแล้วกันอ่ะ ก็จะเสร็จสิ้นในเริ่มสัญญาหกสี่นะจะสิ้นสุดที่ห้าธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบหกมันมีป้ายอยู่ตรงนี้ ประทับ พอให้ได้ โตขึ้นเล็กๆน้อยๆแต่ช่วงเช้าน้ำใสอ่ะดูดิน้ำใสไม่เห็นมวลน้ำขุ่นเลยนะ วันนี้มันขึ้นสูงสุดในรอบเช้าแล้วใช่ค่ะเมื่อวานน้ำดำมาก ดูสิวันนี้น่าจะโชว์เขา วันนี้น่าจะโชว์ว่า โชว์นักท่องเที่ยวโชว์ผู้คนที่มาหน่อยว่าน้ำใสนะดูดิ ดันมาโชว์คนกันเองให้เรามาทุกวันไม่ต้องมาโชว์เราดูดิ น้ำใสเลยอะ อันนี้หลังวงเวียนบางแสนนะครับผมใครจะมาจากกรุงเทพนี่ไปนั่งรถที่ขนส่งเอกมัยนะครับผม รถตู้ของอุ้ย เห็นไหมเราใส่รองเท้าขาวมาด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะปั่นจักรยานไปตรงโซนหาดวอนนภากันนะครับผมวันนี้ผมก็ รู้สึกจะเปียก น้ำเข้ารองเท้าเราอีกแล้ว แล้วเราก็จะไป เล่าประวัติความเป็นมาของหาดวอนนภากันที่นู่นนะครับผม วันนี้ก็ น่าจะเป็นอีกวันที่ เราต้องเปียกอีกแล้ว แต่วันนี้น้ำใส น่าเล่นมากกว่าเมื่อวานเมื่อวานขุ่นคลักเลย เมื่อวานนักท่องเที่ยวก็เยอะด้วยนะเต็มหงเต็มหาดเลย แต่วันนี้ ดันมาใสโชว์โชว์คนกันเอง น่าจะใสเมื่อวาน เมื่อวานคนเยอะกว่าเจ็ดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีไปต่อที่ หาดวอน ปุ๊บเรา เลยผ่านไปเลย วันนี้เรามาหยุดกันสักเล็กน้อย ไปตกปลาตกหมึกควรไปตรงไหนครับสะพานราชนาวี หรือว่าตรงโซน ถนนคนเดินตรงแหลมแท่นนะครับผม ไปตกกลางคืนเปลี่ยวไหมคะไปตกกลางคืนแถวนู้นไม่ไม่เปลี่ยวนะครับแถวสะพานราชนาวีแถวสวนสาธารณะเนี่ยมัน ใกล้ชุมชนใกล้ผู้คนอยู่ พารีวิวบ้านแสนสุขหน่อยค่ะเออเหอะเขาจะหิ้วตัวไปทิ้งเลย ไม่รู้มุมกล้องได้หรือเปล่าแต่เราคาดว่ามันน่าจะต้อง เท่แน่เลย หาดวอนนภานะครับทำไมถึงชื่อหาดวอนนภา เกี่ยวพันอะไรกับหมอชิดหมอชิด ที่ เขาเป็นเจ้าของพื้นที่หมอชิดที่กรุงเทพนะ หมอชิดชื่อนายชิด วอนนภาศักดิ์อ๋อเริ่มเริ่มมีความเขาเขาเขาลางแล้วใช่ไหมเริ่มมีเขาลางเกี่ยวพันกับหาดวอนนภาแล้ว นายชิด วอนนภาศักดิ์ ศัพท์สอมกาศ พอศัพท์ทอทหารกรันศัพท์แสงอะไรประมาณนี้นะ นายชิดวอนนภาศัพท์ มีภรรยาชื่อ เป็น ชื่อชื่อคุณนายวอนนะคุณนายวอน วอนวอนเฮ้ยใกล้เคียงแล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว <laughs> คุณนายวอนนภาศัพท์ สมัยก่อนโซนแถวนี้นะเขาก็เรียกเพิงล่างนะเพิงล่างก็หาดบางแสนล่างเนี่ย มี บ้านผู้คนสี่ห้าหลังเป็นชุมชนชาวประมงนะครับผม แล้วก็ คุณนายวอน ก็ซื้อที่ดินแล้วก็บริจาคให้ทำเป็นโรงเรียนนะครับผมโรงเรียนวอนนภาศัพท์ อะไรสักอย่างหนึ่งตืดตืดตืดชื่อยาวๆนะ อยู่เลยหาดปลายหาดวอนไปนะ จะดูใน Google จะจะเห็น บริจาคที่ดินให้ทำเป็นโรงเรียนแล้วก็โซนแถวนี้เขาก็เลย ตั้งชื่อเป็นหาดวอนนภานะครับเพื่อเป็นเกียรติให้กับคุณนายวอนที่ทำคุณประโยชน์ให้กับ พื้นที่นะครับผม ก็เลยถูกเรียกว่าเป็นหาดวอนนภานี่เอง มันยังร้อนอยู่เลยนี่กาแฟเราเนี่ย ขอกินตรงนี้อีกนิดนึง แต่ว่าช่วงบ่ายไม่แน่นะครับผมช่วงบ่ายจะเป็นช่วงน้ำลง วันนี้จะ ขึ้นลงสองรอบขึ้นลงนิดๆช่วงบ่ายนะตอนนี้น้ำกำลังลงแล้วมันจะขึ้นมาอีกทีนิดนิดๆช่วงบ่าย อยู่นี่ ได้ขยะเป็นของแถม งั้นขอเอาทิ้งอ่ะ มาถึง จุดบนสุดแล้ว ฝั่งนี้ก็จะเป็นสะพาน ที่ใกล้จะเสร็จแล้ว ปลายปีนะครับสี่ธันวา ไปเกาะสีชังได้ วิวนี้ก็สวยงามดีนะโซนนี้สงบเงียบเรือประมงเยอะนะครับผม ปลายหาดวอนภา แต่ตรงนี้เป็นพื้นที่ไซต์ก่อสร้างอยู่แต่ก่อนผมเห็นดูใน Google Map มันปั่นเข้าไปได้นะ สำหรับวันนี้ก็จากจรกันไป แต่ไม่ต้องห่วงนะครับเรามาทุกวันถ้าไม่ติดธุระไป ดูงานดูอะไรในกรุงเทพก็จะพามาปั่นจักรยานบ้างเดินบ้างมาดูผู้คนในวันที่ผู้คนน้อยวันที่ผู้คนมากบ้างตาม <coughs> วาระและโอกาสนะครับ <coughs> มีคนถามว่า บางแสนมีอะไรให้ไลฟ์กันนักหนาทุกวี่ทุกวัน ผมว่ามันก็จริงๆมันก็เป็นเรื่องเดิมๆนี่แหละเป็นเรื่องเดิมๆซ้ำซ้ำไปซ้ำมานะครับแต่ผมว่า มันก็ยังมีสิ่งที่ยังน่าดูน่าสนใจอยู่นะสำหรับผมนะ หลายคนอาจจะเพิ่งเข้ามาอาจจะเพิ่งมาเห็นหลายคนอยากจะมาแต่ยังไม่ได้มาหลายคนอยากจะรู้แต่ยังไม่ได้รู้ ผมก็เลยพามารู้กันในตรงนี้กันนะครับผม โดยด้วยความที่เราเพิ่งย้ายมาอยู่นะก็ มันง่ายที่ผมจะเดินออกมาแล้วก็มาถ่ายทอดให้ให้เห็นนะฮะเพราะฉะนั้น มันไม่มีเรื่องอะไรใหม่เท่าไหร่แล้วสำหรับ สำหรับผมนะ แต่จริงๆมันก็มีนะมันก็มีทุกทุกวันเราก็เรียนรู้กับมันมาตั้งแต่ที่มาอยู่ที่นี่ ได้รู้นั่นได้รู้นี่ประวัติหาดวอนผมเพิ่งรู้จากที่มีเพื่อนๆในนี้ถามว่าทำไมชื่อประวัติหาดวอนก่อนนั้นก็ไม่เคยสงสัยว่าหาดวอนก็หาดวอนแต่พอมีคนถามบ่อยเข้าก็เลยไปเริ่มค้นคว้าดูข้อมูล มันก็ทำให้เราได้รู้ ถิ่นที่เราอยู่นะได้รู้ จากข้อมูลทางการนะนะเพราะว่าส่วนใหญ่ข้อมูลในนี้มันก็ค่อนข้างจะสเปซสปานะข้อมูลในโลกอินเทอร์เน็ตผมก็หาจากแหล่งข้อมูลที่เป็นทางการและหน่วยงานท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหน่วยงานอะไรที่เกี่ยวข้องนะฮะเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับผมใครมีอะไรแนะนำเพิ่มเติมก็แนะนำกันมาได้อย่างเช่นพวกที่พงที่พักต่างๆนานาส่วนใหญ่ผมไม่ได้มาพักผมอาศัยอยู่นะ ก็แค่เห็นเห็นแค่ผ่านๆใครมาเคยมาพักมีประสบการณ์ไงก็ร่วมแชร์กันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ ไปก่อนนะครับ